ป้ายยา สองจุดสอง ซื้อ IEM หรือ DAC/AMP อะไรดีสำหรับใครที่ตัดสินใจไม่ถูกนะครับ คลิปนี้ผมทำไปแล้วครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่งบ พันห้าร้อย เลยนะครับ ไปที่ Kefine Keen นะครับ ส่วน Butterfly Pro อ่ะมันจะเป็นงบต่ำกว่าพันเดี๋ยวผมทำแยกไว้ให้ ส่วน Keen อ่ะมีหนึ่ง driver นะครับ ตัวเนี้ยเป็นสายประหยัดที่แยกเสียงได้ดีมาก เหมาะสำหรับคนที่แบบอยากได้หูฟังงบน้อยๆเลย คือผมมองว่าถ้าคุณมีงบ พันห้าร้อย เออ Keen แม่งตอบโจทย์สุดละในในงบนี้นะครับ
แต่กูจำ อยู่ตรงไหนเนี่ยดาดฟ้าปะ
ต่อไปไปที่งบไม่เกิน สองพัน บาทกันเลยนะครับ มี สอง ตัวได้แก่ SIMGOT อี จี สองแปดศูนย์ นะครับ ก็คือเป็นตัวฮิตมากที่ขายดีมากๆเลยในช่วงนี้ คือหมดตลาดแบบหมดตลอดเปิด pre-order อยู่เลยตอนเนี้ย คือคุณสั่งปุ๊บคุณยังไม่ได้ของนะครับ คุณต้องรอ pre-order ก่อน แต่ด้วยความที่หูฟังมันเป็น gaming ที่ราคาแบบราคาย่อมเยามากทำให้มันฮิตอีกตัวหนึ่งเลย
น็อก
แถมมันมีไมค์ด้วย แยกเสียงก็ดีอีก แต่มีจุดอ่อนที่ระยะกลางกับไกลครับตัวนี้
เจ็บเจ็บเจ็บ นัดนัดอยู่บ้านนี้
เออไอ้เหี้ยเมาส์แบตหมดไอ้เหี้ย
นัดนัดบ้านนี้
กด scope ไม่ติดเมาส์แบตหมด
อ้าระเบิด
ต่อไปมาที่งบ สองพัน อีกตัวหนึ่งนะครับ Kefine Deshi เอ อี ตัวเนี้ยแยกเสียงอ่ะแม่งชนกับ Supermix ได้เลย แต่ราคามันประมาณ สองพัน บาท คือตัวเนี้ยคุณสามารถซื้อหูฟังเพียวๆอ่ะ แล้วคุณก็เปิด loudness ไม่ต้องใช้ DAC/AMP ก็เล่นได้ครับตัวเนี้ยรู้มืออยู่แล้วครับตัวนี้ดีมาก
น็อกน็อกอ้าวอย่าต่อยมาต่อยมาดู
ต่อที่งบ สามพัน นะครับ งบ สามพัน จริงๆอ่ะจะมี JUZEAR ตัว Holy Sign ด้วย แต่ตอนเนี้ยเหมือนของมันกำลังหมดอยู่ ซึ่งผมมองว่าตัว JUZEAR ในงบ สองถึงสามพัน อ่ะ
กำแพงนี้เลย
ผมว่ามันให้รายละเอียดที่ดีแล้วก็ระยะกว้าง แม่งให้โคตรดีอะระยะกว้างอ่ะ คือคุณสามารถที่ยินแม่งโคตรไกลอ่ะ ดูอย่างจังหวะเนี้ยที่ผมโดนชาร์จอ่ะ
เฮ้ยชิดกูละเพื่อน หน้ากูเลย เฮ้ยกูเจออยู่ในในบ้านกูในบ้านข้างบ้านกู
<laughs> โลกนิดนึงนะครับ
เหลือเหลือตัวท้ายตัวท้ายเพื่อน
ส่วน อี เอ็ม หก แอล จะเป็นขั้วตรงข้าม เมื่อกี้เสียงกว้าง อันเนี้ยจะให้ตัวเนี้ยรายละเอียดระยะใกล้ดีครับ แต่ระยะกลางกับระยะไกลยังไม่ค่อยดีมาก แต่ผมว่ามันก็พอดีแล้วนะสำหรับผมอะสำหรับการเล่น PUBG ในงบ สามพัน ก็มาดูเพย์ของ Kickstart นะครับ ที่ใช้หูฟังรุ่นนี้ในการเล่น PUBG ในการแข่งด้วย แต่ตัวเนี้ยจุดเสียก็คือมันเจ็บหูครับ ตัวหูฟังมันใหญ่ ใส่ไม่ค่อยสบายครับ เล่นไปนานๆแล้วมีอาการเจ็บครับ
This is a really impossible one v three in their SWAT team. This guy's just sitting on the balcony right there. Fucking weirdo. You're fucking weird. How's it feel to get dogged like that, bro?
ต่อไปเป็น SIMGOT SuperMix โฟร์ กับ SuperMix ไฟว์ แล้วนะครับ คือตอนเนี้ย SuperMix โฟร์ ผมทำคลิปบอกไปเยอะแล้ว สามารถไปย้อนดูได้ แต่คลิปเนี้ยผมอยากจะชมตัวอ่า SuperMix ไฟว์ ที่มันเพิ่มเข้ามา ทั้งสองตัวราคาต่างกันประมาณ หนึ่งพัน บาท ถ้าใช้โค้ดส่วนลดนะครับ ส่วนอ่า driver ที่มันเพิ่มมา หนึ่ง บี เอ ใช่ปะมันทำให้ได้ยินเสียงทั้งเมืองแบบได้ยินการบวกทั้งเมืองไปหมดเลย แล้วก็ตัวหัวที่มันให้มาเป็น สามจุดห้า กับ สี่จุดสี่ ใช่ปะคือตอนแรกอ่ะผมลองใช้เป็นตัว สี่จุดสี่ เว้ย แล้วเหมือนเสียงมันแบบแม่งได้ยินทั่วเมืองไปหมดเลย แล้วผมก็โลกเล่นไม่รู้เรื่องเว้ย ผมเลยย้อนกลับไปใช้เป็น สามจุดห้า เออ ก็มันก็กลับไปเป็นปกติครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเพราะผมไม่ชินหรือว่าอะไรยังไงนะ หรือตอนผมใส่ผมใส่ไม่แน่นหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวผมลองไปแก้ดูอีกทีนึง อันเนี้ยผมอัดมาตอนที่ใช้ สี่จุดสี่ นะครับ อันนี้จะเป็นตอนที่ผมใช้ สามจุดห้า นะครับ ที่ผมกลับมาเป็นปกติแล้ว เออ คือมันแยกเสียงแล้วก็ได้ยินอ่ะกว้างมากครับ อันนี้ผมยอมเลยกว้างกว่ารุ่นสี่เยอะเลย มาดิ ที่มาด้านหลังบ้าน ชุบกันก่อน แม่งมี สาม ตัว ต่อไปอัพขึ้นมานะครับ จะเป็นงบ หกพัน ถึง เจ็ดพัน บาท ผมให้ไปที่ ZiiGaat Odyssey หนึ่ง กับ สอง ครับ ทั้ง สอง ตัวดีทั้งคู่เลย อยู่ที่เพื่อนๆชอบแบบไหน รุ่น หนึ่ง เสียงกว้างกว่า รุ่น สอง รายละเอียดดีกว่า เพื่อนๆลองเลือกดูนะครับ ต่อไปจะเป็นงบที่ หนึ่งหมื่น บาทแล้วนะครับ มี สาม ตัวที่ผมคัดมาให้ ที่แบบ สาม ตัวเน้นๆเลย มี Astra Horizon แล้วก็ Harrier นะครับ ก็ตัวที่ผมเพิ่งลงคลิปไปเมื่อวานนั่นเองครับ ก็มาที่ Harrier กันก่อนนะครับ ตัวเนี้ยผมให้รายละเอียดดีมาก ระยะกลางกับระยะไกลก็ทำได้ดีครับ ซึ่งผมมองว่าทั้ง Horizon กับ Harrier อ่ะมันอยู่ในระดับเดียวกันเลย ทั้งเรื่องรายละเอียดและความกว้างเว้ย อันนี้จะเป็นตอนใช้ JUZEAR Harrier โดนลุมนะครับ อันนี้ ZiiGaat Horizon โดนลุมนะครับ
ข้างล่าง
อ่า
แม่งสอน
กูว่ากูต้องร้อยนัดว่ะ
นี่
เกวงเกวง นี่ไง ลายเส้นหน่อยสัตว์ ใจเย็น
เดี๋ยวนี้ รับเลือดอยู่ข้างในเนี่ย
อืมกำลังกำลังคิดอยู่มันมาดีวะ
ทานทานทาน ไหว
ไม่
อะไรอ่ะ
แต่ถ้าถามผมนะ ความคิดเห็นส่วนตัวทั้งสองตัวผมให้อะไร ผมให้ Horizon นะครับ เพราะผมชอบเรื่องความสบายของมันครับ มันใส่สบายกว่า Harrier เยอะเลย ซึ่งผมก็ยังจะให้ Horizon ชนะมันอยู่ ถึงแม้ทั้งสองตัวจะรายละเอียดและความกว้างดีเหมือนกัน แต่ผมเลือกอันที่ save หูผมที่สุดก็เพื่อนๆก็ลองตัดสินใจดูนะครับ ทั้งสองตัวว่าเพื่อนๆชอบตัวไหน ผมลองมาทั้งสองตัวแล้ว ผมว่าเสียงไม่ได้ต่างกันเลย มันต่างที่ปัจจัยเรื่องความสบาย ซึ่งผมก็ให้ Horizon มากกว่าครับ ส่วน Astra เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกนะครับ ผมอยากทำคลิปแยกมันเดี่ยวๆจริงๆ ซึ่งตอนนี้ผมหาหูฟังอยู่ ต่อมาจะเป็น DAC Amp นะครับ เลือกอะไรดี มาที่ DAC Amp กันบ้างนะครับ เพื่อนๆถามมาเยอะว่า DAC Amp ซื้อตัวไหนดี ผมจะเริ่มตั้งแต่งบน้อยสุดก็คืองบ สองพัน สองพัน เนี่ยเพื่อนๆจะได้ บี จี วี พี เอ็ม เอ็กซ์ วัน ซึ่งมี สามจุดห้า กับ สี่จุดสี่ จะเหมือนกับ สอง ตัวนี้เลยครับ เอ้ย เหมือนกับ สาม ตัวนี้เลย ที่มีรูเสียบเหมือนกัน สามจุดห้า กับ สี่จุดสี่ แต่ด้วยความที่มันเป็น อ่า DAC Amp พกพา ตัวสายที่มันแถมมามันจะค่อนข้างสั้นนะครับ ซึ่งถ้าหูฟังเพื่อนๆไม่ถึงหรือว่า อ่า สายแบบสายตัวเนี้ยเพื่อนๆไม่มีสำรอง เพื่อนๆสามารถหาสาย Type C มาเสียบที่มันยาวกว่านี้ได้ครับ หรือสามารถหาวิธีซื้อสายที่มันต่อเพิ่มได้ ซึ่งตัว เอ็ม เอ็กซ์ วัน ให้เสียงที่คมชัด คือ เอ็ม เอ็กซ์ วัน อ่ะ จะชิปตัวเดียวกับ FiiO เค สิบเอ็ด ตัวธรรมดาเลย คือชิปเดียวกันเลยครับ แต่ตัว เอ็ม เอ็กซ์ วัน อ่ะ จะสามารถปรับได้แค่ อ่า ตัวนี้ครับ ก็คือตัว Low กับตัว High เกนข้างๆครับ แล้วก็สามารถเพิ่มเสียงหรือลดเสียงผ่านตัวนี้ได้เลย แล้วถ้าเพื่อนๆใช้ผ่านมือถืออะเหมือนจะปรับ อี คิว ได้ด้วย แต่ในคอมอ่ะเพื่อนๆอาจจะต้องโหลดโปรแกรม อี คิว มาเอง ซึ่งต่อมาก็จะเป็น FiiO เค สิบเอ็ด ที่ชิปเดียวกันกับตัวนี้เลย ชิปเดียวกันเลยนะครับ แต่ เค สิบเอ็ด อ่ะจะสามารถมีฟังก์ชันต่างๆ เช่นสามารถปรับ ยู เอ ซี หนึ่ง หรือ ยู เอ ซี สอง ได้ ซึ่งเพื่อนๆสามารถใช้พวกฟังก์ชัน Loudness อะไรต่างๆได้ครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆถามผมเอาตัวไหนดี ซึ่งถ้าเพื่อนๆใช้งานอยู่ที่บ้าน อ้าว ตั้งโต๊ะแบบนี้ก็ได้ครับ เพื่อนๆมีลำโพงอ่ะ เพื่อนๆยิ่งต้องใช้ตัวนี้เลย แต่ถ้าเพื่อนๆแบบว่าเล่นแค่เกมไม่ได้พกลำโพง ไม่ได้ใช้ลำโพง พูดผิดครับ ไม่ได้ใช้ลำโพง เล่นแค่เกมอย่างเดียว แล้วก็ใส่แค่เกมอย่างเดียว เพื่อนๆใช้ตัวนี้ได้ครับ คือถ้าเพื่อนๆเล่นแค่เกมอ่ะ แค่ เอ็ม เอ็กซ์ วัน ก็จบแล้ว แต่ถ้าไหนๆก็ซื้อทั้งทีละใช้ยาวๆ ปรับง่ายๆ ก็ตัวนี้ครับ ก็ผมมีสอนปรับอยู่ ต่อมาแล้วก็จะมีคำถามหนึ่งก็คือเพิ่มอีกพันหนึ่งเอาเป็น FiiO เค สิบเอ็ด อาร์ ทู อาร์ ซึ่ง สอง ตัวเนี้ยจะชิปไม่เหมือนกันแล้ว แต่จะเป็น เค สิบเอ็ด เหมือนกัน ตัวเนี้ยจะได้เป็นชิป อาร์ ทู อาร์ ก็คือชิปที่ส่วนมากอ่ะเขาเอาไปฟังเพลงกันนะ ส่วนมากเขา นิยมอ่าใช้ฟังเพลงแต่จริงๆอ่ะราคามันจะแบบหมื่น up แต่ตัวเนี้ยเอามายัดใส่ใน DAC amp ราคา สี่ถึงห้าพัน ซึ่งผมมองว่าถ้าเพื่อนๆเล่นแค่เกมอ่าคือสองตัวเนี้ยก็จบแล้วถ้าเล่นแค่เกมนะแต่ถ้าเพื่อนๆต้องการความนุ่มความ soft ของเสียงปืนเสียงอะไรต่างๆอ่ะ อาร์ ทู อาร์ มันจะให้เสียง soft ลงครับ คือเพื่อนๆสามารถได้ยินเสียงปืนที่มัน soft ลงได้ถ้าเพื่อนๆชอบเสียงปืนแบบนุ่มๆก็เอา อาร์ ทู อาร์ ส่วนถ้าคุณมีงบแบบไม่จำกัดเลยแบบโอ้โหหูฟังคุณหลักหมื่น up หรือ ห้าหมื่น หรือว่าหลักแสน คุณอยากได้เสียงแบบ อาร์ ทู อาร์ แบบว่าสุดยอดไปเลยคุณเอา เค สิบสาม ได้ครับแต่ถ้าผมอ่ะผมใช้หูฟังหลักหมื่นประมาณไม่เกินหลักหมื่นอ่ะเออพูดจริงๆ Horizon จริงๆใช้ส่วนลดก็ไม่ถึงหมื่นผมก็จะใช้เป็นสามตัวนี้พอ คือแค่สามตัวนี้ก็พอแล้วแต่ถ้าคุณแบบอยาก high-end อยากสุดไปเลยก็ตัวนี้ครับ นั่นแหละครับก็ประมาณนี้ DAC Amp จริงๆผมจะทำเป็นคลิป DAC Amp ตามงบด้วยนะครับในอนาคตที่จะเป็นจัดเต็มแต่ละตัวเลยว่าเล่นเกมฟังเพลงต่างอะไรกันยังไงเดี๋ยวรอติดตามชมนะครับก็จบแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่รอซื้อของช่วงเที่ยงคืนกันอยู่นะครับก็คลิปนี้น่าจะลงเที่ยงคืนพอดีส่วนใครอยากสั่งซื้อสินค้านะครับเดี๋ยวผมทิ้งพิกัดไว้ด้านล่างนะครับทุกการสั่งซื้อของเพื่อนๆนะครับจะเป็นเงินให้ผมไปหมุนซื้อของมาทำคอนเทนต์นะครับคิดถึงหูฟังต้อง Holy Sign นะครับ
ครับแล้วก็สุดท้ายนะครับสำหรับใครที่อยากสนับสนุนผมง่ายๆนะครับแค่กดลิงก์ Shopee ด้านล่างก่อนสั่งซื้อสินค้าคุณไม่ต้องจ่ายเพิ่มครับแต่ช่วยให้ผมได้มีรายได้เล็กๆน้อยๆนะครับ Pro playerเขาใช้อะไรกันขอบพระคุณมากๆครับสำหรับการรับชมขอบพระคุณจริงๆครับ